สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำสินค้า สาม เอ็ม นะครับ จากร้าน DmonicZ Safety นะครับ อย่างแรกเลยที่พูดถึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ อันนี้เป็นรุ่น เจ็ดห้าศูนย์สอง นะครับ จะเป็นไซส์ M นะฮะ ถ้าเป็น เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะเป็นไซส์ S เจ็ดห้าศูนย์สาม เป็นไซส์ L นะครับ นี่นะฮะฟิลเตอร์ สองศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ packaging นะฮะ สอง อ่า นี่ สองศูนย์เก้าหนึ่ง อันนี้ สองศูนย์เก้าเจ็ด นะฮะ อันนี้ฟิลเตอร์ หกศูนย์ห้าเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเป็นในเซตจะเป็นฟิลเตอร์ หกศูนย์ศูนย์หก นะครับ เป็นฟิลเตอร์ multi-gas นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ที่เพิ่งสั่งล่าสุดนะครับ เห็นได้ว่าผม <laughs> ไม่ได้แกะนะครับ อาจจะไม่ได้แกะให้ดูนะครับ รุ่น หนึ่งหกสองสาม เอ เอฟ นะครับ เขาเคลมไว้ว่าเป็น Clear Anti-Fog Lens นะครับ ก็คือ อ่า กันฝ้านะครับ กันฝ้าขึ้น แต่ไม่รู้ว่ากันได้ดีแค่ไหนนะครับ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นยางนะครับ ตรงเนี่ยฮะ ที่รับจมูกตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะสามารถเขยื้อนได้นิดนึง มันเป็นยางครับ เข้ารูปกับจมูกได้ครับ อ่า เนี่ยฮะ จะเป็นฟิลเตอร์ หกศูนย์ศูนย์หก ที่ผมได้บอกไว้นะครับ ในเซตนะครับ เซต HongKonger นะครับ เซตพร้อมบวกนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับ นะฮะ เป็น multi-gas นะครับ กรองแก๊สได้ กันแก๊สได้ครับ นะฮะ เนี่ยฮะ multi-gas อันนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ่อ มันจะมีสองรุ่นที่หน้าตาคล้ายกันนะครับ แต่รุ่นนี้น่าจะเป็น สอง สองศูนย์สองหนึ่งมั้งครับ น่าจะ นะฮะ เพราะว่าของส่วนใหญ่ผมไม่ได้มีตัวโชว์นะครับ เพราะว่าไม่ได้สต็อกไว้ นี่เป็นสายรัดคางนะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้สต็อกหมดนะครับ นี่เป็นถุงมือสต็อกหมดเช่นกันครับ ไซส์ S M L นะครับ สต็อกหมดเช่นกัน อันนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง เอส จี เอ เอฟ นะครับ เขาเคลมว่ากันฝ้าได้ กันกระแทกอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ผมใช้งานจริงแล้วกันฝ้าได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ใส่นานๆก็จะมีฝ้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ และอันนี้ ใช้งานจริงครับ มีร่องรอยนิดนึง พอดีใส่ นั่งมอไซค์ครับ ซ้อนมอไซค์ แล้วอยู่ดี ถนนโคราชอะครับ ในเมืองเนี่ยนะ ทางไปเดอะมอลล์ครับ จากห้า อ่า มีมีรอย มีรอยกระแทกของหินครับ อยู่ดีมีหินกระเด็นมาเฉยเลย กันได้ครับ เป็นรอยนิดเดียวครับ อ่า เนี่ยครับ packaging packaging ของ เจ็ดห้าศูนย์สอง นะครับ ใกล้ๆ ก็จะเป็นแนวๆนี้นะครับ ประมาณนี้ ของแท้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ หกสองศูนย์ศูนย์ ไซส์ M นะครับ ยอดฮิตครับ รุ่นยอดฮิต นะฮะ เมมจะเต็มครับ <laughs> ไม่พูดนิดนึง เวลาน้อยมาก นี่ครับ เป็นประมาณนี้ อันนี้หมวก ห้าศูนย์